สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราจะมาดูอาการของรถตู้ Hyundai H1 นะครับ อาการก็คือไฟรูปกรองดักน้ำโชว์ที่แผงหน้าปัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันครับผม นี่นะครับ รหัสที่พบนะครับผมเป็น P2264 นะครับ Water in Fuel Sensor Circuit นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุของปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูที่จุดนี้กันนะครับ ถ้าเราพบโค้ดรหัสนี้เมื่อไหร่ อาการส่วนมากจะเกิดจากสายไฟหรือชุดเซ็นเซอร์กรองดักน้ำตัวนี้เสียหายนะครับผม เซ็นเซอร์ตัวนี้จะอยู่ที่บริเวณใต้ตูดกรองโซล่านะครับของชุด feed ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แต่ทีเนี้ยก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ ให้เราลองถอดออกมา แล้วให้เราเท น้ำมันเชื้อเพลิงจากในชุดกรองโซล่าตัวนี้ ออกมาดูก่อนนะครับ ว่ามันมีน้ำผสมในระบบน้ำมันหรือไม่นะครับ อย่างคันนี้ สิ่งที่พบก็คือมีน้ำแล้วก็ตะกอนต่างๆเนี่ย ผสมอยู่ในระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ทำให้ เซ็นเซอร์ตัวนี้เกิดการช็อตนะครับผม ถ้าเราทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์อย่างเดียว ใช้ไปอีกสักพักหนึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเกิดการเสียหายเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของคันนี้นะครับ ให้เรามาดูที่ ฝั่งซ้ายนะครับ ของเบาะนั่งแถว2นะครับ ให้เราเปิดใต้พรม ออกนะครับ นี่นะครับ ของรถตู้ Hyundai H1 กรองน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่บริเวณที่ฝั่งซ้ายนะครับ ของเบาะนั่งแถว2นะครับผม วิธีการแก้ก็คือให้เราทำการล้างถังน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมดนะครับ ล้างท่อทางเดินของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ทำการเปลี่ยนกรองโซล่าเปลี่ยนเซ็นเซอร์กรองดักน้ำใหม่นะครับผม ถึงจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่เจอ อาการนี้นะครับ อย่าเพิ่งสรุปว่าเป็นที่เซ็นเซอร์กรองดักน้ำนะครับ ให้เราตรวจเช็คระบบน้ำมันในถังด้วยว่ามีน้ำหรือมีอะไรปนอยู่ในระบบน้ำมันหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์กรองดักน้ำนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใช้รถตู้ Hyundai H1 สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ สวัสดีครับ